จะมาแล้ว
เท่เลย นี่ขึ้นด้วยนี่
ชุดอะไรคะเนี่ย
ชุดนักดนตรี
โอ้ไม่ชุดเจ้านี่ไหมสองคนนี่ไหม
สวยไหม
เป็นผ้าบางๆบ่ น่ะ
เอามาจับ
มา โอ้น่าใส่ดี เนี่ย เบาผิวเลย มันมีแต่ชุดยาวเนาะสั้นไม่มี
เขาลงมา มันเอา ถึงห้างเลย
เอาไปแล้วชุดคู่
เด็กไปไหนเด็กอ่ะ
แล้วแม่เอานี้ให้
นี่ครับนั่งรอในรถแล้ว
จ้วง
เห็นตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ลุงหยิบตุ๊กตาหน่อย
ปิดเสียงตรงไหนอะไม่มี
ไหน
ไม่มี
ขึ้นมาถึงจีน
ไม่ลบเอาแม่
ตูน
เกียร์เลย
ตูน
ถุงอยู่หน้าประตูไป
ถุงอะไรครับ
เอามาแล้วแม่เอามา
ถุงหน้าประตู
แม่เอามาเมื่อกี้นี่
เอาลงมาแล้ว
ไปไหม ไปครับ
คะ เป็ดน้อยค่ะแจมเป็ดน้อยเพิ่นว่า เป็ดน้อยลอยน้ำไหมลูก อะไรนะลูก อะไรคะน่ะ อะไรลูก เขาเรียกตัวอะไรคะ เป็ดน้อยค่ะแจมเป็ดน้อยเพิ่นว่า เป็ดน้อยลอยน้ำไหมลูก <laughs> ดีใจหลาย
โอเค
โอเคค่ะ
ดูดกัน
พี่พลอยเอาผิดทางคือกัน นั่น ได้มาย้ายดูดบ้างหนูแสบบ่ มาย้ายดูดน้ำในหรามาแสบบ่มาโอ้ยไผสิให้ย้ายดูดน้ำเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองคนเลยบัดนี้เอา โอ้ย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 สิดูดน้ำไผ่ก็เอาดูดน้ำผู้ดีก่อน
มาไหม
อร่อยค่ะ
มากินหน่อย หัวไข่นะ คุยกันนะ
อะไรนะลูก อร่อยจัง อร่อยจังโอ้ใส่รองเท้าเหรอคะโอ้ยหนูจะใส่รองเท้าแล้วนะ ใส่เลยค่ะ
อาจารย์
จ้า โอ้โหใส่เป็นแล้ว
ไม่
โอ้ยเก่ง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 นั่นเห็นไหมนั่นหนูโตแล้วนี่ว้าวหนูใส่รองว้าวไหนใส่เดินให้ยายดูสิ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้
ไปก่อน
โอ้ยไปก่อนไปนะลมเลยไหนของน้องเพชรอยู่ไหนลูก ของน้องเพชรอยู่ไหนเอ่ยของน้องอยู่ไหนลูกโอ้เก่งมาก ใส่รองเท้าเป็นแล้วพ่อ
I know.
จ๋า ว้ายนมหกดูดูพี่พลอยใส่คุณน่ะมือขัดหลัง จะไปไหนน่ะ เฮ้ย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 อย่าออกไปนะคะเข้ามาค่ะเข้ามา เข้ามาค่ะโอ้ยใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปปิดนี้ก่อนเก็บรูปแล้วลูก
บายเราด้วยเลย
เก็บรูป
ฮึบ
แล้ว
ฮึบฮึบฮึบ โอ
บ้าพี่ห้น่อย
เก่งค่ะเก่งค่ะโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเช็ดเลยลูกเช็ดเลยโอ้ขอผ้ามาเช็ดโอ้ยดูดูดูเต้าเพชรเช็ดของก่อนฮึดฮึด
เดี๋ยวนะพ่อถอยรถนิดนึงนะ
โอ้โห มาหายายก่อน
เลย
มาหายายก่อนพ่อถอยรถมาหายายหายายแป๊บนึง
เอาพ่อกุญแจรถว่าง
โอ้ยหนูยังไม่ได้ดาวเลยสักดวงเลย ขอดาวให้หนูหน่อย
ขอลาวขอลาว
มาขอดาวเร็วๆขอดาวหน่อยขอให้ยายหน่อย
อร่อย ไหน
อุ้ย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 เออไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อถอยรถเลย เอา ไปไหนคะ มานี่เลย มาอยู่ข้างนอกเลยเดี๋ยวยายอาบน้ำข้างนอกให้เนี่ย อ๋อหนูจะใส่รองเท้า ได้เลยได้เลยได้เลย รองเท้านะคะ นั่น โอ้ยดูเจ้าเพชรใส่ฮึดฮึดโอ้โหเก่งมากลูกฮึด ฮึดเอาข้างนี้ข้างนี้ข้างขวาพูดสิขวา ซ้ายขวาอุ้ยเก่ง นั่นไง น้องเพชรใส่ได้แล้ว โอ้โห เริ่มจะไม่มีส้นแล้วนี่รองเท้าอย่างนี้ใส่ได้แล้วนี่เอาคือเก่งแท้ มึงพี่น้อง ใส่รองเท้าเป็นเหรอไหนล่ะลูกไหน ไหนมาให้ยายดูหน่อย เออนะ เอาหลุดแล้วเหรอคะเอาใส่ไม้ลูกใส่ไม้ ฮึดฮึดอ้าวเดินมาก่อนใส่ให้แน่นๆก่อน ก้มลงใส่ด้วยเอาไปวะน้องอดทนเลยวะน้องหลานข่อยมาอึด เฮ้ยใส่ไม้ลูกใส่ไม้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 ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นลูก ข้างคนละผิดข้างแล้วลูกหนูใส่ข้างนี้ หนูใส่เอาใหม่เอาใหม่เอาขานี่อันนี้ข้างซ้ายนี่ เอานี่มา เอาออก นี่อ่ะเอาขาซ้าย ขาซ้ายใส่ เอา เฮ้อ ออกไม่ได้ เพะ เดี๋ยวยายทำให้ โอ้ยใครปิดนะ เอา
จุดจุด เขาเนี่ย
ยาย เปิดประตูให้หน่อยนี่ทางนี้เปิดไม่ได้มันล็อก
เยอะ
เนย เนย หยุดนะ เดี๋ยวยายหานี่ไงนี่ไงอีกคู่หนึ่งอยู่นี่หนู เห็นแล้ว นี่ไงลูกเนี่ย นี่ไง ใส่เลยค่ะ ใส่เลยคนละอันเลยนะ
คุณไป
จ้า มานี่นะอย่าไปทางโน้นนะ ไปทางโน้นไม่ได้นะอ่ะกลับมายัง โอเค กลับมาอยู่นี่ อยู่นี่ก่อนไปไหนยังไม่ได้ ฮึบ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  จ้า เอ๊ยาย ยายยายยาย ยายเก็บขยะก่อน